อ่า สวัสดีครับทุกๆคนนะ วันนี้นะก็จะมาเรียกว่าอะไรนะ พรีวิวเกมแล้วกันนะครับ พรีวิวเกม Gran Turismo เอ้ย Gran Turismo อะไรเล่า Grand Theft Auto ภาคสาม เป็นเกมของ พี ซี นะฮะ ก็ port มาเล่นบน พี เอส Vita ได้ด้วยนะ ส่วนเรื่องวิธีการ port เอามาเล่นทำยังไง วิธีการลงยังไง ไฟล์โหลดได้จากไหน เดี๋ยวจะเป็นคลิปถัดไปนะ ซึ่งน้าจะทำสอน เพราะว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะ ก็จะใช้ช่วงวันหยุดนะ ถึงจะทำวิดีโอใน YouTube เนี่ยสอนได้ จะได้เอาไปลงและเล่นกัน รับรองว่าไม่ยากนะฮะ ผมจะพยายามถ่ายทอดอย่างละเอียดนะครับ เอาละ วันนี้ก็มาดูว่ามันน่าเล่นไหมนะ ไฟล์ก็ตกประมาณ สองกิกกว่าๆได้นะครับ รวมอะไรทุกอย่างแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นรู้ดูเลยนะกันนะเครื่อง เอ่อ พี เอส Vita ที่ใช้ test อันนี้นะครับ เป็น พี เอส Vita รุ่น หนึ่งพัน นั่นเอง เรามาดูใน option ก่อนนะ ใน option มันจะมีให้ตั้งค่า Controller Setup ผมก็จะเลือกเป็น Classic ไว้นะครับ นี่มีเมาส์ด้วยนะ แต่เราไม่มีใช้นะ ส่วน Audio ก็ช่างมันเถอะนะ ไม่ต้องไปตั้งมัน อันต่อไป Display Setup Display Setup เนี่ย ตรงบรรทัดที่สองอ่ะ มันอ่าน D A มันอ่านแทบจะไม่ออกเลยนะฮะ ตรงนี้นะ ตอนปกติมันจะตั้งมาอย่างนี้ ให้เรากดลดจนสุดเลยครับ นี่คือฝรั่งเขาสอนเซตนะ อ่า พวกนี้ก็ปกติเหมือนเดิม แล้วก็ back ออกไป อันที่สาม Graphic Setup มันจะตั้งค่าเป็นจอของ พี เอส Vita อยู่แล้วนะฮะ Wide Screen Auto นะ แล้วก็ Screen อ่า Format ก็เป็น Full Screen นะครับ อันอื่นเนี่ยมันจะเป็น on มาเรา off หมดเลยเนี่ยผม off หมดเลยนะครับ เพราะ พี เอส Vita ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ ตั้งแรงๆเล่นหน่วง ไม่สนุกนะฮะ อย่างอื่นก็หมดแล้วเราก็ออก back คราวนี้เราก็มา Start เกมเพื่อเล่นเลย Start a new game เลยนะครับ เล่นเลยแล้วกันนะ ผมจะตั้งกล้องยังไงดี ให้มันเห็นชัดๆคงต้องเล่นแบบนี้อะเนาะ อ่า ดูกราฟิกกันก่อนนะครับ ดูใกล้ๆเลยนี่ ผมว่ามันรับได้นะ ก็เล่นได้นะ กดสามเหลี่ยมก็ขึ้นรถเลย ผมเบาเสียงหน่อยนะครับ กด L นี่ก็จะเปลี่ยนเพลง เอาแม่ง mission fail เลยขอโทษนะ น้ำมึงทำอะไรลงไปวะ เล่นใหม่เลย <laughs> ขอโทษ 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 มัวแต่มองจุดนี่ เราต้องไปจุดแดงๆตรงนี้นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เอาชนคนเลยกู ขอโทษ เนี่ยไปจุดนี้ ไปจุดนี้ ขับรถก็พยายามขับให้เรียบร้อยนะครับ รถมันจะได้ไม่พัง เพราะชนแล้วรถมันพังด้วยนะ แต่พวกกฎระเบียบกฎตำรวจอะไรมันจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยโหดนะ ผมว่าภาคแบบนี้ หรือว่ามันโหดก็ไม่รู้แต่ผม เล่นแล้วมันโอเคอะ มันไม่โหด เอ้า ดู ดูกูขับรถสิ พังอีกแล้ว นี่ครับ มันให้เราขับไปที่พักเราก่อน ก็คือไว้เซฟนะฮะ จุดนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโรงรถ กระโปรงรถจะพังแล้วนะ ผมเก็บกระบองก่อน ต่อไปเราก็ไปจุดแดง ชนอีกแล้ว เหมือนผมจะเลยซอย นี่ซอยนี้ซอยนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เล่นงูงูปลาปลาเพราะว่าน้าถอดแว่นว่ะ ถอยหลังทำไมวะเมื่อกี้ อ่า ถึงจุดนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นเนื้อเรื่อง เหมือนเชนมูเหมือนกันนะ เหมือนเกมเชนมูของ Dreamcast เนี่ย อ่า ผมกดสกิปข้ามเลยนะครับ ไปต่อไปต่อ ภารกิจเราก็คือว่า ขับรถไปรับสาว คนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะได้ตังค์ แล้วก็ไปจุดเขียวๆเนี่ยนะฮะ มันคงกล้าขึ้นรถกูหรอก นี่อย่าชนเขาตลอดทางเลยครับ เฮ้ย ตำรวจมา โดนจับเลยกู mission fail คือเราขับรถชนแม่งตลอดทางครับ ตำรวจเลยจับ ชนคนตายอ่ะ ต่อหน้าตำรวจ จอยเลยกู มันก็จะมา ย้อนตรงที่ ให้นั่นใหม่เลย เนี่ยครับ จี ที เอ สมัยก่อนมันแบบนี้จริงๆอ่ะ เกมขับรถเล่นจริงๆ ผมว่ามีเสน่ห์นะ skip เลย skip เลย คือผมถ่ายแบบ long shot เลยเห็นไหม ไม่มีตัดต่อ ชนคนตายต่อหน้าตำรวจก็โดนจับนะเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย แม่ โอ้โห เสาไฟฟ้าก็ได้ ผิดตรงไหน ผมเบาเสียงลงนะครับ เพราะว่า อ่า ตอนแรกเสียงมันดังจริงๆฮะ เดี๋ยวนะ ผมเลยถนน ทางแม่งตลอดทางอะฮะ มารับผู้หญิงคนนี้ครับ อืม ต้องรอมันเดินขึ้นมาด้วยนะ รถกูจะระเบิดแล้วมึงรีบขึ้นเร็ว โอเค คราวนี้เราก็ขับไปส่งเขาตรงจุดสีชมพูครับ เพลินนะคุณนะ เล่น พี เอส Vita แล้วเล่น จี ที เอ ได้อย่างเงี้ย ผมว่าสนุกดีอ่ะ มันก็เป็นความมหัศจรรย์ของเครื่องเกมพกพาตัวนี้เหมือนกันนะ อ่า เนี่ยเราก็ขับมาจอดส่งผู้หญิงคนนี้ อ่า ก็จะได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เนี่ย mission มันจะประมาณเนี้ย ถ้าเราอยากจะลงรถ อ้าว เฮ้ย ไม้เบสบอลกูหาย โอ้โห เซ็งเลย จะมา fight กับใครซะหน่อย fight กับไอ้นี่แล้วกัน เนี่ยมัน fight กับคนได้เลยนะฮะ นี่นะ มาดิ นี่นะมึง นี่ไง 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 มีเลือดด้วยนะฮะ ผมเป็นคน คนล้มผมจะไม่ซ้ำนะครับ บ้านเมืองนี้เป็นยังไงกัน เป็นแบบนี้แหละฮะ ผมขโมยรถเข้าไปเลยครับ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ จี ที เอ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีคลิป ไม่ใช่คลิปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอนะครับ เพื่อสอนว่าลงยังไงบน พี เอส Vita หมายถึงว่า พี เอส Vita เราเนี่ยต้องแฮกเล่น Copy แล้วนะครับ ถึงจะ ถึงจะลง อ่า จี ที เอ แบบนี้ได้นะ ก็รอติดตามละกันยังไงก็มาดูก็ขอให้ทุกท่านช่วยสับตะไคร้ ติดตามผมทาง YouTube นี้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook ทาง YouTube ก็ช่วยติดตามกันหน่อยนะ ผมก็จะพยายามเอาอะไรดีๆเนี่ยมาเพื่อพวกเรานะครับ ก็โปรเจกต์ที่เตรียมเตรียมไว้ก็จะมีอันทำ จี ที เอ สาม ลง PS Vita นะ หมายถึงไม่ใช่ทำหมายถึงสอนนะครับ แล้วก็ Max Payne Max Payne บน PS Vita ฝรั่งเขาเริ่มเล่นกันแล้ว แล้วก็ผมก็เริ่ม เดี๋ยวไว้จะค่อยๆทยอยทำ เอาละครับ คลิปนี้ก็เอามายั่วให้พวกท่านอยากเล่นกันดู เผื่ออยากเล่นนะ จี ที เอ ขอบคุณมากนะ ที่กดไลค์ สวัสดีครับ